ว้า โชคดีเถอะวะ หาผ้าขี้ริ้วมาเร็ว กำ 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 แต่พ่อมันน่ะ อีลำลี่ว่าอัน มันอัน บักโม่เนาะ <laughs> ว้าย คือดำคักดำเนี่ยแท้ เอาไฟมา มาลูก เอาลง ลง สูง เอาเร็ว เร็ว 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 มา มา มา
เบิ่งนะ
ไอ้หวันมาบ้านทีไรวัวออกลูกทุกทีเลย วู้ ตัวใหญ่เถอะวะ
ป๊า ยังโคตรงาม
เบ้อ เออ มายามใดคือมาท่วมกับงัวออกลูกแต่วะ
สีดำ สีดำ
เออ
สีดำ
สมาชิก อุ้ย
สีดำ
ภาวนาบอกให้ออกวันที่ 5 บอกแล้ว มันไม่เกี่ยวกับ มันไม่ตรงเหมือนกับคนนั่นแหละ
สีดำ
มันบ่เห็นหุง มันบ่เห็นหุง
ดีก็มันมาทัน มาได้อยู่
ย่างมารอเบิ่งพอดี
เมื่อยว่าซั่น
บักมุ
งัวมามื้อนี้
เอาแกะเล็บ แกะเล็บ แกะเล็บ โอ้ อีกำออกลูกแล้ว งัวบักอ้วนบ่วะ
กูนี่หยังตรงเลงอยู่ บ่แม่นน้องมันออกบ่นั่น
เป็นบ้า
หางมัน
เฮ้ย เอาบึดต่ำบึด เฮ้ย
ต่ำหางเลย
ไปลองฟังนะ
ลองเบิ่งลูกพี่